สิบเก้า มีนาคม สองห้าสี่แปด
เฮ้อเช้าอันแสนสดใส เอาละวันนี้ถึงเวลาต้องไปโรงเรียนแล้วล่ะไปกันเถอะ เอาละไปหาพ่อดีกว่า สิพ่อ พ่อครับ พ่อครับ เดี๋ยวผมไปโรงเรียนก่อนนะพ่อ
อืม จะไปแล้วเหรอ อย่าลืมเอาเอกสารที่ต้องส่งไปด้วยนะลูก
โอเคครับพ่อ เดี๋ยวผมเอาสมุดไปด้วย
ระวังตัวหน่อยนะลูก วันนี้ฝนอาจจะตก
ไม่ต้องห่วงครับพ่อ ผมมีร่มไปอยู่
ไปดีๆนะลูก
ครับพ่อ งั้นผมขอไปเติมหัวกันนะ
กลับมาเถอะลูก วันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้ผมก็ไปโรงเรียนตามปกติครับพ่อ ผมแค่เหนื่อยนิดหน่อยครับ
อืม ถ้าเหนื่อยก็พักผ่อนก่อนนะ เดี๋ยวพ่อจะทำอาหารเย็นให้
ขอบคุณครับพ่อ
ไปพักเถอะลูก เดี๋ยวพ่อจะอยู่ตรงนี้